ด็อกเตอร์ muffler ท่อซิ่งญี่ปุ่น แอร์เสียแอร์ไม่เย็นมาที่ สตาร์แอร์ซาว ที่ชำนาญเรื่องแอร์รถยนต์ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถนำเข้ารถยนต์ทุกชนิด
ナイトロープロト A サセ色合わせ Hello 博士つくめナイトロスケロイデオスケルトン Understand Cry C スリー遊び ティーエーシーあの日焚き火みこしお祭り One, two, three, four, five, six.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับ Racing Tube อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ครับเรามาที่แดนเนลมิดเรามาเจอรถคันหนึ่งครับน่ารักสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารถคันนั้นคือรถอะไรครับอ่ามานี่เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม น้องแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าชื่อสราวุธบุตรพรหมนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าต้อมนะครับผม
ครับ วันนี้น้องต้อมเอารถอะไรมาให้เราดูครับ
เป็น NISSAN CUBE ครับ ตัว แซด สิบเอ็ด
ถูกต้องครับผม เด่นมากครับคันนี้ท่านผู้ชมดูสีซะก่อน อันนี้เรียกว่าสีแดงอะไรครับเนี่ยที่ทำมา
ผมแจ้งไว้ก็คือสีแดง เฟอร์รารี่นะครับพี่
โอ้โห คือจะบอกว่าคันนี้เนี่ยตอนขับเข้ามาเนี่ยคือสะดุดตามากด้วยสีแดงเด่นจริง ๆ สีคันนี้นะครับสะดุดตาจริงๆเป็นสีแดงเฟอร์รารี่ตอนที่น้องต้อมใช่ไหมครับ
ต้อม
ขับเข้ามาปุ๊บนี่คือมันแบบกระแทกตามากสุดๆ คือปกติผมไม่ค่อยได้เห็นตัวตัวคิ้วสีแดงเท่าไหร่สีนี้โดนมาก ไม่ทราบนอกจากตัวตัวสีนี้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับคันนี้ เห็นมีแอบมีเห็นมีโป่งมีล้อด้วย
อ่ามีโป่งครับ มีโป่งโป่งโป่งเย็บของของแต่งของญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็มีล้อวาตาเบ้นะครับ สิบห้า นิ้ว
ครับยางนี่ยางเท่าไหร่ครับ
เอ่อ Dunlop ขอบ สิบห้า นะครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ในสปริงเทอิน
ครับ เจอิน
ครับผม
ลงมาประมาณกี่นิ้วอะครับน้องต้อมตัวนี้
ตัวนี้ผมน่าจะได้เอ่อ หนึ่งจุดแปด ครับ
หนึ่งจุดแปดก็กำลังดี
กำลังดีครับกำลังดี
แล้วตัวโช้คใช้เป็นของ
โช้คเดิมครับผม
ก็แสดงว่าก็คือโหลดมากำลังสวย แล้วก็ยังคงความนิ่มนวลไว้ ตัวนี้รู้ไหมครับว่า off เท่าไหร่ที่ยื่นออกมา
เอ่อ off ศูนย์ครับ แปด นิ้ว off ศูนย์
อ๋อโอเคล้อนะครับล้อเป็นของวาตานาเบ้นะครับสิบห้านิ้ว off เป็น off เท่าไหร่นะครับออฟเซ็ต
off ศูนย์ครับ
off ศูนย์ตัวนี้เลย ก็คือถ้าดูข้างๆจะเห็นว่าล้นกำลังกำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ขอถามเรื่องโป่งเย็บนิดนึงโป่งเย็บนี่คือสั่งเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
เอ่อ จริง จริง ๆ แล้วโป่งเย็บจริง ๆ ในเมืองไทยมีขายนะครับ ก็คือ ก็คือสั่งจากร้านที่เขารับแต่งคิ้วอยู่แล้วนะฮะ สามารถหาซื้อได้
อืม อ๋อ ก็แสดงว่าหมายถึงใครที่สนใจอยากจะได้โป่งแบบนี้เนี่ยก็คือไปที่ร้านร้านไหนครับผมแนะนำได้เลย
ใช่ครับ เอ่อ สองหกเก้า ครับผม ร้านนี้ อยู่ที่ตรงเพชรเกษม หกสิบเก้า นะครับ รับแต่งคิ้วโดยเฉพาะเลย
อ๋อ อ๋อเพชรเกษมหกสิบเก้าตรงคลองขวาง
ใช่ครับ
เลยเข้าไปลึกไหมครับ แนะนำร้านได้ไม่เป็นไร
ผมคิดว่าเข้าไปประมาณ สาม กิโล
ก็เลยสะพานเข้าไปก่อน
ใช่ ถูกต้อง
ชื่อร้านอะไรนะอีกทีครับ
เอ่อ สองหกเก้า ครับ
ตองหกสิบเก้า
ก็คือ หกสิบเก้ากาลาด
อ๋อ หกสิบเก้ากะลาโอเค ใครอยากได้โป่งแบบนี้ก็ลอง search ดูนะ
ใช่ ใช่ครับ รับทำคิ้วโดยเฉพาะเลยครับผม
แบบนี้ แสดงว่าอันนี้ก็คือจริงๆเป็นเป็นงานของไทย
ใช่ ถูกต้องครับ งานไทยครับ
แต่แต่เท่าที่ผมดูนะ เนียนอยู่ เพราะว่าท่านผู้ชมดูนี้นะครับ คือเรื่องของเรื่องโป่งเนี่ยเขาเขาไม่ได้วิ่งมานี้คือมันวิ่งเป็น เหมือนเป็นเป็นเสริมเป็นเขี้ยวด้านล่างเข้าไปด้วยนะครับแล้วด้านหลังก็คือวิ่งยาวไป ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็เรียกว่าแต่งให้ให้สวยขึ้นได้สำหรับตัวคิ้วเลยทีเดียว เอ๊ะ แวบๆมีหลังคาแก้วด้วย
ครับผม
ตัวนี้ wrap หรือทำสีครับ
อันนี้ wrap ครับ wrap ครับ
ที่ไหนเอ่ย งานดีเงาเชียวอย่างกับ
เอ่อ อันนี้เดี๋ยวนะ ก็คือเป็นรุ่นพี่ในกลุ่มเปิดร้านแว็บนะฮะก็คืออยู่อยู่ในแก๊งซิ่งด้วยกันนี่แหละฮะ
อืม ครับผม อ๋อ
ก็คือชื่อพี่วัด
ครับ
เอ่อ เอฟ ดี นนท์ครับ
อืม
อืม
แอบถามนิดนึงเสาอากาศจริงๆ คิ้วมันจะยาวๆอันนี้ไปเอาของอะไรมาใส่ครับเนี่ย
เสายาวใช่ผมเปลี่ยน <chuckles> ของนิสสันนี่แหละฮะ มาใส่ด้วยกันได้
อ๋อ ก็คือหมุนออก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ใส่ได้เลย
ครับผม
อ่า ของเดิมมันจะยาวไปประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้ก็แต่รับชั้นเหมือนเดิม
ใช่ครับ ถูกต้องครับชัดเจนเหมือนเดิม
อ๋อ ยังไม่หมดครับ ผมแอบเห็นท่ออยู่ข้างหลัง ไปดูข้างหลังดีกว่า
อ๋อครับผม
ด้านหน้าเรียกว่าเด่นแล้วนะครับ ไปดูด้านหลังก่อน ผมชอบสติกเกอร์ลายเนี้ยครับ น้องต้อม
จริงๆจริงๆคือผมติด
มันคืออะไร
ผมติดเอง อันนี้ผมติดเอง
เอาติดเองด้วย อันนี้ ดี ไอ วาย นะครับ
เพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แสดงว่าเพิ่งติดเลย
ใช่เพิ่งติดเสร็จเมื่อคืน
เสร็จเมื่อไหร่ครับ เสร็จเมื่อคืน เห็นไหมครับ
<chuckles>
บอกแล้วว่าเพื่อ Racing Tube โดยเฉพาะอ่า
ครับผม
คุณผมแอบเห็นว่ามันเหมือนกับลายธงชาติญี่ปุ่นป่ะครับ
ธงชาติญี่ปุ่น ถูกต้องครับก็คือต้องการให้เป็นแบบว่า
นั่น
Japan ดิบๆอย่างเงี้ยครับซามูไร
อืม คือจะบอกว่าไอ้สติกเกอร์เนี่ยครับ เด่นมาก พอน้องขับผ่านไป โอ้เฮ้ย ข้างหลังนี่เป็นลายแบบโอเคเลย อันนี้ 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 อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงโป่ง สังเกตดูปกติคิ้วเนี่ยมันจะมีเป็นกันโคลนตรงนี้บังโคลนนิดนึง
อ่าใช่ครับใช่ครับ กันโคลน
แต่อันนี้ก็คือมันจะทำให้กันโคลนวิ่งลงมาด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขับตามทางจะสวยพอดีเลยนะครับ น้องต้อมครับ แอบแอบเห็นท่อนิดนึงไม่ทราบท่ออะไรครับตัวนี้
ครับผม ท่อ J Racing ครับผม ตัวนี้
อ่าเจ Racing เหรอครับ เป็นพักปลาย
เป็น อ่า พักปลายครับ ถูกต้องครับ
เป็นไงบ้างครับเสียง
ก็คือกำลังดีครับว่ามัน มัน อ่า ผมจำไม่ได้มัน หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือ สอง นิ้วครับก็คือมันเหืมาะสำหรับสเปคเครื่องพันสี่โดยเฉพาะ
อ ม แสดงว่าก็คือตั้งแต่ออกจากเครื่องมา
เพราะตัวใหญ่กว่านี้
cat เครื่องยังอยู่ครบเฉพาะตัวปลาย
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ก็แสดงว่าเราแบบรักษาสิ่งแวดล้อมนะใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ ถูกต้องครับ
ดีมากเลยครับ
เคยเอาแคทออกแล้วมันสนั่นหวั่นไหวมากเลยครับพี่
อ๋อ สั่งกลับมาเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับ เราลืมดูด้านหน้า เมื่อกี้ผมแอบเห็นอีกแล้ว มีกระจังหน้าแต่งไปดูกันนิดนึงครับ
ครับ
น้องต้อมครับ ด้านหน้าครับ ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นกระจังหน้าแต่งอะนะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่ากระจังหน้าโฟก
ครับอันนี้งานของที่ไหนครับเนี่ย
เอางานงานของต๋องกาลาดเหมือนกันครับ
อ๋อ ที่เดียวกันก็ที่ที่อยู่เพชรเกษมหกสิบเก้า
ใช่ ถูกต้องครับผม
ก็คือจะเป็นสไตล์โฟล์ก
ใช่ครับ ถูกต้องสไตล์โฟกครับ
โฟล์กใช่เป็นประเภทของกอล์ฟที่เป็น
อ่าใช่โฟกกอล์ฟตัว นั้นนะฮะ
Mark Mark วัน Mark ทู Mark ทรี ประมาณนี้ก็คือจะเป็นแลซี่อย่างนี้หมด
ใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าไฟนี่คือเป็นไฟเดิม
ไฟเดิมถูกต้องแค่ว่าเอาเอากระจังมาครอบคือไป
ก็คือครอบเข้าไป อันนี้ budget ประมาณเท่าไหร่ของงบที่ทำไปที่ของต๋อง
กระกระกระจังนี้ผมเอ่อเดี๋ยวนะฮะผมจำไม่ได้แปดพันหรือเก้าพันเนี่ย
แปดพันบาท อืม แล้วก็ ไฟนี่ทำอะไรกับมันบ้างครับเนี่ย
wrap สติ๊กเกอร์อย่างเดียวครับผม
wrap สติ๊กเกอร์เนี่ย wrap เองป่ะครับเนี่ย
เองครับ
เอ่อท่านผู้ชมครับ ใครสนใจจะแต่งคิ้วนะครับ มาหาคนนี้ฮะ ไม่ต้องไปร้านไหนเขาทำให้ ออกมางานสวย
ก็แต่งสวยครับแต่งสวยครับ
แต่งสวยครับ คือสรุปคันนี้นะครับ เหมือนจะเหมือนจะว่าเหมือนจะแต่งเยอะ แต่จริง ๆ คือผมว่าเขาแต่งกำลังดีคือหนึ่งเขาใช้งานได้ปกติ
ครับผม
นะครับ คือเครื่องเครื่องหรือช่วงล่างก็ยังนิ่มเหมือนเดิม แต่ว่ารถเขาเด่นมากคือขับไปบนถนนเนี่ยคันนี้เด่นสุดๆนะครับ ลองดูครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการแต่งรถของที่เราอยากนำเสนอในรายการ Racing Tube นะครับ ต้องขอบคุณน้องต้อมมากวันนี้
ครับผมครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสมีรถสวยๆเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งได้ครับ
ได้ยินดีครับผมยินดีครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
散らせブレイダー次々次に並ぶナイトビース欲張るでかさじゃねえよ。世の中マジ構ってねえと。
Hold on とにかく痛い痛い痛い警戒迷わず覆しシャッテンダウン掲げるフラッグシップ Always fresh そこでもそこら中でナイトレーション常に上に上に Yeah もうシャープギャランティー路地裏から。
Racing Tube มีให้ดูใน YouTube
ด็อกเตอร์ muffler ท่อซิ่งญี่ปุ่น ที่นี่มีท่อซิ่งมือสองแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นมาให้เลือกมากมาย เราคัดสรรแต่ท่อดีๆ สภาพสวยๆ มาให้คุณคุณได้ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นไส้ตรง ไส้เยื้อง หรือไส้ย้อน เรามีทุกแบบ ชอบเสียงดังหรือเสียงเงียบ เราจัดให้ได้ สนใจโทรมาคุยกันได้เลยที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 สี่ แปด ศูนย์ แปด หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ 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 ไลน์มาคุยกันได้ที่ ด็อกเตอร์ muffler หรือชมสินค้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ที่ ด็อกเตอร์ muffler Japan